วิธีการขายต้นไม้ให้ได้ยอด 30,000 บาทต่อเดือน ผมใช้วิธีอะไรบ้าง ดูให้จบนะครับ ไม่งั้นพลาด ครับก็สวัสดีครับสวนไม้พายงามยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการขายต้นไม้นะครับในแบบที่ผมใช้คลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยขายต้นไม้นะครับหรืออาจจะขายแล้วไม่ได้ผลในคลิปนี้ใช้เพียงมือถือเครื่องเดียวนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอาศัยความขยันเท่านั้นนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆจะมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับแนวทางการหารายได้กับต้นไม้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะแบ่งไว้เป็น2แนวทางแล้วกันนะครับก็จะมี 1 ขายของใน Marketplace ก็คือเราสามารถขายของในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Marketplace ของ Facebook ได้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ Facebook Group ที่เพื่อนๆเรียกว่าขายในกลุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการขายในกลุ่มก่อนนะครับเป็นอันดับแรกแล้วก็ในคลิปต่อไปก็จะเป็นคิวของ Marketplace นะครับสำหรับแนวทางในการขายในกลุ่มนะครับหลักๆก็คือทำยังไงให้ลูกค้าหรือคนที่จะซื้อต้นไม้กับเราเนี่ยนะครับ มองว่าเราไม่ใช่โจร ก็คืออาจจะใช้การสร้างตัวตนนะครับให้บุคคลในกลุ่มนั้นเห็นเราบ่อยๆหรือรู้จักเรามากขึ้นนั่นเองนะครับโดยจะแบ่งไว้เป็น4วิธีดังนี้นะครับ วิธีที่1นะครับสร้างสตอรี่ก็คืออาจจะสร้างประวัติความเป็นมาของต้นไม้นะครับว่า ต้นนี้นะครับเริ่มออกไข่แล้วรับไม้มา 3-6 เดือนแล้ว ลักษณะเป็นอย่างไร ใบใหม่ออกมาแล้วสวยไหมเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการช่วยได้นะครับให้ผู้ซื้อเนี่ยครับมองว่าเราไม่ใช่โจรนะครับวิธีที่1นะครับก็คือสร้างเครดิตนะครับ วิธีที่2นะครับหลักฐานการโอน นี่ก็สำคัญนะครับสมมุติว่าเราขายต้นไม้ได้แล้วนะครับมีเพื่อนๆโอนมาส่งเลขบัญชีมาให้เรานะครับทางข้อความเราก็สามารถที่จะแคปหน้าจอเหล่านี้นะครับแล้วก็อาจจะปิดบังผู้ซื้อ นิดนึงนะครับเพื่อให้คนอื่นเนี่ย ไว้ใจแล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยขายจริงนะครับมีคนโอนจริงๆมีคนซื้อกับเราจริงๆนะครับแล้วเราก็ส่งของจริงๆคืออาจจะต้องลงบ่อยๆหน่อยนะครับทุกครั้งที่ขายได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีที่2นะครับวิธีที่3นะครับหลักฐานการมีตัวตน ผมเรียกวิธีนี้ว่าการใส่ข้อมูลรายละเอียดบุคคล หรือผู้ขายนะครับ ลงไปเพื่อให้ผู้ซื้อได้รู้นั่นเองนะครับก็คืออาจจะใส่รายละเอียดชื่อนามสกุลนะครับเบอร์โทรศัพท์เลขที่บัญชี อะไรเหล่านี้นะครับ ใส่ไว้ในโพสต์ให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงเขียนใส่กระดาษนะครับ แล้วก็ปักไว้ที่ต้นไม้ที่เราจะขายด้วย อันนี้เป็นหลักการสำคัญนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราไม่ได้เอารูปหรือคลิปวิดีโอของคนอื่น มาใช้ในการหาผลประโยชน์นั่นเอง อันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ 3 สรุปตอนนี้ก่อนนะครับ มีวิธีที่ 1 ก็คือสร้าง story ของตนเองนะครับ ลงในกลุ่ม วิธีที่ 2 โชว์หลักฐานการโอน หรืออาจจะเป็นข้อความในการปิดการขายนะครับของเรานะครับ วิธีที่ 3 ก็คือใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตอนโพสต์นะครับ แล้วก็อาจจะเขียนใส่กระดาษ แล้วก็เสียบไว้ ที่ต้นที่เราจะขายด้วยนะครับ อันนี้คือ 3 วิธีแรกนะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับ จะเป็นวิธีที่ผมใช้ได้ดีที่สุดนะครับ ในการปิดการขายในแต่ละครั้งนะครับ ก็คือการโชว์หน้านั่นเอง วิธีสุดท้ายนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับผู้ที่เขินอายกับกล้องนะครับ แต่ผมมองว่ามันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราได้ดีที่สุดนะครับ ก็คืออาจจะถ่ายรูปคู่กับต้นไม้ที่เราจะขายนะครับ อย่างเช่นเราถือต้นไม้มา1ต้นนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป ปึ้งนะครับ แล้วก็ยิ้มสวยๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็โพสต์ลงขายไป แต่ณปัจจุบันนะครับ มีการทำแบบนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็หลากหลายแล้ว เราต้องหาจุดยืนใหม่นะครับ หรืออาจจะหาความต่าง ให้แพลตฟอร์มนั่นเอง คือ เราใช้เป็นการอัดคลิปวิดีโอเลยนะครับ มีตัวเรานะครับ ถือต้นไม้นะครับ แล้วก็อาจจะหมุน นะครับ บอกรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ เช่นความสูง หรืออาจจะบอกว่าต้นนี้อายุเท่าไหร่นะครับ ชี้ให้ดูโคนต้นมีลูก แบบนี้นะครับ ยอดออกมาแบบนี้ ใบแต่ละใบแบบนี้ คล้ายๆกับการไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดการไลฟ์สดก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เพิ่มยอดขายได้จริงๆนะครับ แล้วอันดับสุดท้ายนะครับ เวลาที่ลูกค้าทักมาหรือผู้ซื้อนะครับ ทักมาหาเรานะครับ สำคัญที่สุดก็คือผมจะวิดีโอคอลหาผู้ซื้อนะครับ แล้วก็ให้ detail หรือให้รายละเอียดต้นไม้อีกรอบนึงครับ อาจจะเป็นการแนะนำการปลูกหรือวิธีการรดน้ำให้ปุ๋ยนะครับ บอกลักษณะสายพันธุ์ หรือบอกความเป็นมาเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะช่วยในการปิดการขายได้ดีมากขึ้นนะครับ สำหรับวิธีเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในการ ขายสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่ต้นไม้ได้ด้วยนะครับ ก็คืออาจจะเป็นสินค้าที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับ อันนี้ผมมองว่าวิธีนี้สามารถเพิ่มยอดขายให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับ ก็คือทำให้มีตัวตนนั่นเองนะครับ สรุป ก็คือ 1 นะครับ มีสตอรี่มี Story มีความเป็นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของผู้ขายแล้วก็ต้นไม้ 2โชว์ให้เห็นว่าเราเนี่ยปิดการขายได้แล้วนะ มีคนโอนให้เราจริงๆ เรามีการแพ็คส่งจริงๆ แล้วก็ผู้รับได้รับจริงๆนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือรายละเอียดให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นชื่อบัญชี นะครับ ชื่อผู้รับเลขที่บัญชี เบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดนะครับ บอกให้ชัดเจนนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือโชว์หน้านะครับ โชว์หน้าเราออกไป แล้วก็ call to action ก็คือ ปิดการขายด้วยการวิดีโอคอลอันนี้จะเป็น 4 ข้อที่ผมใช้นะครับในการสร้างรายได้เสริมนะครับ ให้เพื่อนๆได้มีรายได้ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ แนวทางที่2นะครับเป็นการขายใน Marketplace อันนี้จะมี detail มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าผม ใช้วิธีการขายใน Marketplace เนี่ยกับสินค้าอื่นๆด้วยซึ่งเป็นผลดีเลย แล้วก็ผมได้ลงคอร์สเรียนมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือจะเอาความรู้ที่ได้จากการลงคอร์สเสียเงินในการเรียน ในการหาวิธีเหล่านี้มานะครับ แล้วก็มาบอกเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามนะครับ กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปหน้าผมจะลงคลิป Marketplace นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมในการขายต้นไม้นะครับ หรือมีเทคนิคต่างๆ ที่อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ อันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ผมสร้างFacebook Group ไว้นะครับ เพื่อ มอบความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ โดยผมจะลงเทคนิคต่างๆ ในการขายต้นไม้นะครับ แล้วก็วิธีการทำต้นไม้ในแบบต่างๆ ลงไว้ใน Facebook Group นะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายด้านล่างนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มกันไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ